กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่แจ๊คหวานกางไหนดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับอาจจะดูจริงจังนิดนึงแต่ความจริงแล้วนะครับมันไม่ได้จริงจังขนาดนั้นนะครับผมมันเป็นคลิปที่ผมจะมาแชร์นะครับวิธีการทำงบประมาณในการท่องเที่ยวนะครับก็คือเที่ยวแบบจำกัดงบ และก็แผนในการท่องเที่ยวนะครับเพื่อที่จะเอาไปจัดทริปเอาไปแชร์ให้เพื่อนอะไรแบบนี้เผื่อบางคนนะครับที่ต้องการที่จะไปเที่ยวเป็นแก๊งมี plan และวันที่อะไรเสร็จสรรพเรียบร้อย อยากจะให้เพื่อนเตรียมเงินเอาไว้เป็นก้อนก้อนหนึ่งซึ่งถ้าเราไปบอกเพื่อนว่าเอ้ยเตรียมเงินไว้ 3,000 อะไรแบบนี้เพื่อนก็อาจจะไม่เห็นภาพนะครับว่า3,000 มันจะพอจริงไหมหรือว่าเอ๊ะมันแพงไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็จะมาวางแผนการเงินท่องเที่ยว list ออกมาแล้วก็โยนไปให้เขาปึ้งเขาก็จะเห็นว่า 3,000 ที่เราบอกอ่ะมันเสียค่าอะไรบ้างอะไรเท่าไหร่เงินคุณจะเหลือเท่าไหร่นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้หรือว่าใครนะครับที่จะจัดทริปเที่ยวให้กับลูกน้องก็สามารถเอาไปใช้ได้วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะฮะมาจัดตารางการท่องเที่ยววางแผนเที่ยวแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะกันนะครับผมโอเคขออนุญาตตัดภาพไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ไปฮะ
โอเคครับว้ามายังหน้าจอของเราสิ่งที่ทุกท่านได้เห็นอยู่มันคือ Excel ที่เอาไว้บันทึกข้อมูลการท่องเที่ยวแล้วก็รายจ่ายในอนาคตที่เรากำลังจะเสีย ข้อดีของการที่เรารู้ก่อนว่าเราจะเสียอะไรนั่นอ่ะมันทำให้เรารู้ว่าเงินที่เราต้องเตรียมมันจะประมาณไหนแล้วมันจะไม่ทำให้เราบานปลายเกินเลยอะไรที่รู้ก่อนมันย่อมดีเสมอมาเรามาดูตารางกันครับไอ้ตารางพวกนี้ปกติอ่ะผมจะทำทุกครั้งที่มีทริปใหญ่ๆทริปที่ผมคิดว่ามันมีหลายขั้นตอนแบบอย่างทริปขึ้นรถไฟที่ว่าไปสมุทรสงครามสมุทรสาครผมก็ทำตารางตัวนี้หรือว่าบางทริปที่เป็นทริปที่แบบช่วงนั้นเงินน้อยต้องจำกัดงบก็ทำตารางนี้เหมือนกันเราจะได้รู้ว่าเราต้องลดอะไรเราต้องเพิ่มอะไรก่อนที่จะทำทุกอย่างเราก็ต้องตั้งหัวข้อก่อนนะครับภูสอยดาวนั่นคือที่ที่เรากำลังจะไปกันแล้วก็ทำเป็นตารางเป็นหัวข้อมาฮะรายการจ่ายก็คือรายการที่เราจะได้จ่ายตลอดทั้งทริปราคาสรุปราคาทั้งหมดไปหาข้อมูลมาครับแล้วก็มาใส่ทั้งหมดกี่คืนนี่ก็คือนอนทั้งหมดกี่คืนมันจะมีค่ากางเต็นท์นู่นนี่นั่นที่ราคาจะต้องคูณตามจำนวนคืนเข้าไปไปก็คือค่าเดินทางขาไปกลับก็คือค่าเดินทางขากลับรวมนี่ก็คือรวมทุกค่าทั้งขาไปขากลับรวมกี่คืนอะไรเงี้ยมันจะมารวมไว้ที่ตารางสุดท้ายทั้งหมดยอดรวมข้างล่างคือยอด total ของยอดรวมทั้งหมดไอ้ยอดข้างล่างเนี่ยสำคัญสุดเพราะเป็นยอดที่เราจะรวมทุกอย่างแล้วเราจะได้รู้ว่างบประมาณที่เราจะใช้ไปเที่ยวกันในวันเนี้ยในทริปเนี้ยเราจะเสียเท่าไหร่เราก็โยนไอ้ก้อนเนี้ยลงไปในกลุ่มเพื่อนตุ้มให้เขาเห็นว่าเนี่ยในทริปอะค่าใช้จ่ายที่จำเป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายแน่ๆมันคือเท่านี้แล้วเพื่อนก็จะไปเพิ่มค่ากินไปเพิ่มค่าอะไรของเขาในอันเรื่องของเขาทีนี้เรามาดูแยกย่อยผมจะไปภูสอยดาวโดยการที่นั่งรถไฟไปใช่ปะแรกก็นั่งรถไฟครับที่บางบอนเพราะมันใกล้บ้านมากไปลงตลาดภูราคาแค่5บาทไปกลับ10บาททีนี้เดินจากตลาดภูครับไปที่รถไฟใต้ดินท่าพระมันระยะทางมันแค่ประมาณ1กิโลค่ารถไฟใต้ดิน40บาทไปกลับ80บาทเห็นไหมนั่งรถไฟที่บางซื่อครับแล้วก็นั่งรถไฟจากบางซื่อเนี่ยไปที่พิษณุโลกที่จริงมัน 176 บาท แต่ว่าเราตีเป็นตัวเลขกลมๆฮะก็ปัดขึ้นมาเป็น 180 บาท รวมไปกับ 360 ค่ารถพิษณุโลกหมายถึงค่าเหมารถนะครับ เพราะว่าจากที่ สถานีรถไฟพิษณุโลกเข้าไปยังอุทยานนะรู้สึกว่าจะไม่มีรถนะครับ เราต้องเหมารถไปเหมารถโดยสารเหมารถตู้ ซึ่งที่นั่นอ่ะเขาจะมีรถตู้รถโดยสารอ่ะที่รอให้เราไปเหมาอยู่แล้ว อารมณ์แบบว่ารอให้คนขึ้นรถจนเต็มอ่ะแล้วคนในรถอ่ะหารกันแล้วจ่ายเป็นค่าเหมารถ มันจะตกแพงสุดเท่าที่ผมหาข้อมูลมานะภูเสือดาวอ่ะคือคนละ 200 บาท อันนี้คือแพงสุด แต่ถ้าโชคดีเจอถูกกว่านี้คุณก็ดีไปนะต่อมาค่าเข้าอุทยานนะ40 บาท ค่ากางเต็นท์30 บาทต่อคนต่อคืนนะครับ ถ้าคุณไปกัน 2 คนเป็นครอบครัวเดียวกันคุณก็คูณเข้าไปนะคูณ 2 เข้าไป แต่เนี่ยตารางนี้คือเป็นตารางต่อ 1 คน มันจะได้ดูง่าย ค่าประกันอุบัติเหตุ อันนี้ทุกอุทยานเขาบังคับให้ทำอยู่แล้วนะครับคนละ 10 บาท ค่ามัดจำขยะ ผมไม่แน่ใจว่าภูเสือดาวยกเลิกค่ามัดจำขยะไปหรือยัง แต่ว่าจากที่หาข้อมูลมาเมื่อก่อนมีนะครับผมก็เลยใส่มา เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่แล้วเกิดเขามี แล้วเราไม่ได้เตรียมเงินส่วนนี้ไปอ่ะสิ่งที่เราต้องเอามาจ่ายคืออะไร คือค่ากิน เพราะฉะนั้นเตรียมไปให้พร้อมดีกว่านะครับ แล้วก็ค่ากิน 200 ความจริงอ่ะจากประสบการณ์ที่ไปเดินป่ามานะครับ ค่ากินจริงๆอ่ะไม่ถึง 200 แต่ผมตีไป 200 คือกะเกินๆหน่อย เกินนิดนึงเผื่อฉุกละหุกฉุกเฉินต้องซื้อน้ำเพิ่มอะไรแบบเนี้ย ค่ากินอ่ะกินจากข้างล่าง 1 รอบ 50 บาท แล้วเราก็ซื้อพวกขนมปังพวกมาม่าที่มันอะไรง่ายๆอ่ะขึ้นไปกินข้างบนเนี่ยถ้าสมมติคุณรู้ตารางนี้ก่อนเนี่ยรับรองว่าเที่ยวแบบไม่เดือดร้อนแน่นอน เที่ยวแบบประมาณตนนะครับ เที่ยวแบบไม่บานปลาย เก็บตังค์ไว้เที่ยวทริปหน้าได้ แล้วจะเป็นการเที่ยวที่เรารู้สึกว่ามันเป็นการเที่ยวที่แบบไม่แพงนะครับไม่แพง คือผมเคยพี่สาวอ่ะเขากลับมาประเทศไทยใช่ปะเขาเคยถามว่าเวลาไปเที่ยวทีเสียตังค์เท่าไหร่ ตอนนั้นรู้สึกว่าเพิ่งไปสวนไควะมาใช่ไหมอยู่ที่นครนายกก็บอกไปว่าเสียประมาณ1,000เขาตกใจอ่ะเขาตกใจอ้าวทำไมมันเที่ยวแล้วมันถูกขนาดนี้ เพราะว่าเราวางแผนการเงินเกี่ยวกับการเที่ยว เราคุมงบประมาณได้ แล้วเราก็ไปหาข้อมูลมาครบหมดแล้วว่าเราจะต้องเสียอะไรเท่าไหร่ เราก็เลยรู้ว่าอะไรควรเสียอะไรไม่ควรเสียก็คือมันคุมงบได้นั่นแหละนะครับผมถ้าเราทำตารางนี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการคำนวณค่าใช้จ่าย หรือว่าการจัดตารางหรือว่าการวางแผนการท่องเที่ยวนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมโคตรง่าย ถ้าสมมุติว่าคุณมีตารางเนี้ยครับคุณจะเห็นภาพที่มันชัดมาก มันจะเป็น challenge ด้วยว่าจะทำยังไงให้เราเที่ยวด้วยงบที่น้อยที่สุดนะครับ ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝันดีครับ